เกี่ยวขวาไปทางบ้านน้องกู
มันจงอยู่ใส่มันเนี่ย
เอา กับไก่มา
ตายแล้วบอก
และแล้วเราก็ขับ เลย
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเราไปนอกจังหวัดเลย
บ้านหานี กลับรถก่อนเด้อพี่น้อง ขายของบ่ คือตั้งขายไอ้อุปกรณ์ก่อสร้างบ่คือตั้งแบบเนี่ยร้านเนี่ย อุปกรณ์ก่อสร้าง
ไปเลย
ไปไปอีกไปอีกไปอีก
ไปเลยนะ ขี้ออก
มานี่มานี่กูจิลงเนี่ยแหละกูไปเยือนหามึงเดียว จังสิมาเลย
ไปยืนไปยืนเป็นหลักไปเลยเป็นบอก
บ้านแก้วบอระบือ
ใส่ว่าต้อง
นี่ได้เราก็ติดตามเราก็หมู่บ้านแล้ว ยังถ่ายคลิปกันอยู่นะทุกคนเราวางไว้เฉยๆเราลืมลืมกดอีกแล้ว
มือกล่องมาได้เจ้า
ทุกคนเรามาเจอกับ
สีโทดูซิดูซิ
อะข่าว
งัว งออัวงัวท่านนุบอกว่างออัวงัวป้าดสีโท
งัว งัวใครก็ไม่รู้ซึ่งเยอะมาก
ป้าด มันม่านนะนี่เนาะตัวนี้เนาะนี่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 
บอมันทอง
มันท้องเตะบ่มันม่านเตะ
หนา
ป้าด
ป้านหรือป้าน
ไปน้ำบ่อเอาอีหลากะให้
ป้านแล้วมังง้อหน่อย
โอ้ยังไม่หมด
ป้าดสู่
เอา
มากเลย
เอาว่าหลีกรถความเด
มึงจะไปใส่มันถาม
จะไปบ้านหนองหัน
ฮานัวตัวนี้คือหนาคือกูแท้
ฮะ
มาหน่อย
ตัวอยุกลางแม่ คือกูบอก
อ่าเหมือนจริงวะ
ป้าดสู่ทั้งเงือแท้
ปลาเว่แว่
หนึ่งสองสามโอ้บ้าหน่อยล้านได้ยี่นี่ ป้าด
โอ้โหอีเบครับอีเบ
อันหน้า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 เอานี่คือจะเป็นหน้าเราเหมือดเนาะ
การเดินทางในครั้งนี้นี่มีอะไรแปลกๆเยอะมากเลยแมน
พุ่นน่ะ
ป้าเจ้าว่าถุง
พุ่นน่ะมาท่านได้เหมือดอยู่พุ่นมันกำลังย่างมากพุ่นน่ะไฟ
ปามันยางไปใส่เกือบสิเป็นหน้าเพิ่นเมดเตยหนุ่ย
เออแม่หน้าเพิ่นเหมือดแท้ๆนี่
มันได้ยังให้มันกินเนาะ
ป้า ดเพิ่น
หญ้านี่เด้เราก็ปล่อยมันหากินตามธรรมชาติ
แสดงแล้วแสดงว่าเพิ่นเลี้ยงควายเลยนี่
มันบ่ผูกบ่ผูกความ
เออเพิ่นเลี้ยงควายเลยนี่ อยากเห็นเจ้าของนี่
กระดาษเช็ดชู
เราเห็นหมู่บ้านแล้ว
เสียแก้วแก้วหมดแก้วนึงแล้วนะ
เดี๋ยวว่าจังสั่นละ
กากาอยู่เลยกินบ่โตเฮาก๋วยเตี๋ยวหมดละเว้ยเห็นน้ำกลางทาง
เป็นเพศน้ำผักเลยล่ะ
เพิ่นเลยเพศแล้วเด้นี่
โอ้ยเลยตัวเนาะไปคุณมาผีเลยกัน
เขาเฮ็ดเปียกอยู่หันน่ะบ่ค่ะ อุ้ยหมา ของหนูก็ย่านหมาแท้ค่ะ คือว่าจังไหน โออีโมออกโม
โมโม ไปได้บ่ล่ะ
ผู้นี่ถูก
ไปได้ขาห่างได้ห่างห่าง
ไปได้ไปไป ไป นี่เจ้าของถิ่น
ต้อนรับ
โอ้นี่เด็กเสียงเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่
ว่าแล้ว
นี่เรามาถูกบ้านจริง
เราก็มาถึงแล้วสวัสดีครับ เราก็จะจบคลิปตามหาญาติพี่น้องไป
เออนะครับ สุดยอดเลย
แก้ว
ถ้า ถ้าไม่ไปฮีก่อนนี่ ก็ไม่เจออาหารฮีนะครับ เพราะว่า มัวแต่ไปฮีก่อน
เราไป
เอาหมาแม่ยังไง
นี่ไงมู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  มู